อินโดนีเซียนะคะบรูไนสิงคโปร์นะคะ โซนนี้หลักๆแล้วก็ประเทศตอนนี้เนี่ยหรือคามิส คามิสเป็นคามิสเนี่ยครูถามว่า กอนี่นะคะเพราะเพราะว่าเวลาเราอ่าน
Sh Sh C C
ผ่านได้ไหมคะผ่านได้นะแค่ให้รู้ว่านี่เขาอ่านออกเสียงอย่างนี้เผื่อมีบทความมาให้เขาให้อ่าน เอ็น วาย อันนี้ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง แต่จริงๆแล้วอ่านว่าเช มีไหมเชช้างในภาษาไทยไม่มีเนี่ยชอช้าง เช คนที่นั่นเขาจะเรียกคนในภูมิภาคนี้ว่าคนยาวีนั่นก็คือชวานั่นเอง ก็เป็นอย่างนี้ อ่ะนี่ครูเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างเขาเรียกอักษรอาหรับเนี่ยมาเขียนภาษามลายูว่าอักษรยาว ถ้าอ่านออกเสียงไม่ได้ปิดจมูก งา นี่ เป็นมลายูเขาจะอ่านเสียงเคนี่เป็นเก ออกเสียงเกะเกะเกะเกนะคะ P ก็จะออกเสียงเป็นปะ อักษรรูมีนั่นเองอ่าอักษรยาวีหรือรูมีซึ่งหรืออักษร
ยาว
ยาวีไม่ใช่ภาษายาวีอีกต่อไป แต่ในขณะเดียวกัน University ในภาษาบาฮาซาอินโดนีเซียนะคะเขาไม่เรียกว่า University นะคะเขาเรียกว่าประเทศอื่นเขาไม่เข้าใจผิดนะคะเพราะว่า ถ้าเราอยู่สองกลมกลืนทางวัฒนธรรมกันได้ทุกอย่างเป็นเรื่องละเอียดอ่อนไปหมดเลยนะคะโอเคผ่านนะคะตรงนี้ ภาษา
ภาษา
บา
บาอาซา
ฮาซา อีกครั้งหนึ่ง
ก็
เอื้อ
ก็
เอื้อ
เอื้อ
อ่ะอย่างนั้นนะคะ
เอื้อ
ได้ค่ะ
ก็
ค่ะอ่ะอย่างนั้นนะคะ
ก็
เอื้อ ไม่ใช่ทั้งกอไก่ไม่ใช่เพราะว่าสำเนียงการอ่านออกเสียงภาษาเนี่ย เพราะมากเขาพูดภาษามลายูกลันตันนะคะ
การเรียนภาษามลายูนะสำหรับหลักสูตรผู้ประกอบการและหลักสูตรสำหรับเยาวชนนั้นอ่ะจากรุ่นที่หนึ่งสู่รุ่นที่สองเนี่ย ผมมีความประทับใจมากเนื่องจากว่า ทั้งคุณครูผู้สอนและก็ทั้งนักเรียนที่เข้ามาเรียนเนี่ยมีความกระตือรือร้นนะครับแล้วก็ชมชอบด้วยในการ ศึกษาเล่าเรียนในภาษามาลายูนี้นะครับ และคิดว่าเมื่อรุ่นที่สองจบไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะเปิดสอนรุ่นที่สามเนี่ยก็จะมีโอกาสมากขึ้นเนื่องจากว่าได้รับการตอบรับจาก ผู้ที่สนใจจำนวนมากไม่ว่าจะเป็น บริษัทห้างร้านหรือประชาชนโดยทั่วไปและโดยเฉพาะนักเรียนซึ่งอยู่ในโรงเรียนน้ำกระจายนี้ก็ มีความรู้สึกว่าตั้งใจที่จะมาศึกษาเล่าเรียนภาษามลายูเนี่ยมากขึ้นทั้งนี้เนื่องจากว่าเราได้สร้างความตระหนักว่าภาษามาลายูเนี่ยเป็นภาษา ที่คนส่วนใหญ่ใช้นะรองลงมาจากภาษาอังกฤษในระดับของโลกหรือระดับอาเซียนต่อไปซึ่งเราก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเรียนรู้ภาษาสำหรับผู้คนที่มีอยู่ประมาณ สามพัน สามพัน กว่าล้านคนในโซนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตรงนี้นะครับ โอกาสนี้ครับทางโรงเรียนน้ำกระจายโดยศูนย์ ศึกษาอาเซียนนะฮะก็ขอเชิญชวนท่าน ผู้ฟังผู้ชมต่อไปนะครับที่ ที่สนใจที่ให้ความสนใจที่อยากจะเพิ่มพูนความรู้ในเรื่องของภาษามลายูนะครับทางโรงเรียนน้ำกระจายก็ยินดีต้อนรับนะครับซึ่งจะเปิดสอน ในรุ่นที่สามเนี่ยในเดือนต่อไปในเดือนกันยายนนะครับซึ่งจะใช้อาคารเรียนที่มีอุปกรณ์การสื่อสารในพร้อม ใช้ YouTube นะครับในการเรียนหรือก็ใช้ ไอ ซี ที ในการประกอบในเป็นสื่อในการศึกษาและเรียนต่อไปโอกาสนี้ก็ขอขอบคุณทางสำนักงานส่งเสริมสังคมเป็นการเรียนรู้และมูลนิธิล่มฉัตรนะครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งศูนย์ศึกษาอาเซียนให้กับโรงเรียนบ้านน้ำกระจายและก็จะได้รับการสนับสนุนจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านที่ให้ความสำคัญตรงนี้ก็ทางโรงเรียนก็ขอเชิญผู้สนใจทุกๆฝ่ายทุกๆคนนะครับได้เข้ามาเรียนนะครับเพื่อพัฒนา ตัวเราเองนะครับเปิดรับการสู่ประชาคมอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อไปครับ